นั่นไง
หนู เออเออ เฮ้ยมันเสียงแบบ มาแล้วว้าวว้าวว้าว
เข้าไปดิรีบเข้าไป อ่ะบล็อกโคลี่หน่อยบล็อกโคลี่
เจออีกแล้วเหรอ
โอ้ยโดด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  โอ้ยทางกว้างๆวิ่งวนได้เลยสบายสบายชิวๆ โอ้ยติดติดติดระวัง
ว้ายมาแล้ว
วิ่งวนวน
ขม ขม เฮ้ยโอ๊ย
วิ่งไปวิ่งไปหักซ้ายอ่ะ เล็กมันเล็กมัน
มาดิ
เออมาดิวิ่งไปวิ่งไปกระโดดนะขวานะขวานะขวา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 วิ่งตรงวิ่งออกตรงไปเลยตรงไปเลยเราตรงไปเลยเราหนีทันขวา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  ตรงไปตรงไปขวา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 ตรงไปตรงไปหนีทันหนีทัน ทันทันทันยังไงก็ทันเสร็จแล้วเข้าซ้ายนะเพราะมันอยู่หลังเราหมด เข้าซ้ายแล้วเข้าเหลี่ยมแรกนะรูแรกนะต้องเข้ารูแรกนะรูแรก